ด้านแม่ทัพภาคที่ 3 ครับเป็นประธานพิธีมอบผ้าไตรพระราชทานอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ที่วัดหิรัญญารามนะครับตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานฝ่ายฆราวาสมอบผ้าไตรพระราชทาน อุปสมบทเฉลิมพระเกียรติจำนวน 211 รูป และสามเณรจำนวน 7 รูป ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 ในการนี้ร่วมอุปสมบทนั่นเองครับ
ทางด้านพระสงฆ์และสามเณรที่บรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ครับก็จะได้ปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนา และประกอบศาสนกิจตามหลักพระพุทธศาสนา ที่วัดหิรัญญาราม หรือว่าวัดบางคลานครับถึงวันที่ 9 เมษายน 2567 เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ ที่ทรงเป็นพุทธมามกะ ทรงเป็นพุทธศาสนิกชน และอัครศาสนูปถัมภกที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกื้อหนุนพระพุทธศาสนานานับประการ ตลอดจนเพื่อเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนา อีกทั้งให้ประชาชนได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาอีกด้วยครับ